สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE iT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูโพสต์นะครับ ที่ซ่อนจากโปรไฟล์ใน Facebook ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเข้ามายังส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันแล้วนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ส่วนของ จุด สาม จุดนะครับ ที่จะเป็นการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า บันทึกกิจกรรมกันนะครับ ก็ตามที่ลูกศรสีเหลืองนะครับ แล้วก็คลิกในส่วนของบันทึกกิจกรรมกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกส่วนของหลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบันทึกกิจกรรม ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่ากิจกรรมของคุณบน เฟซบุ๊ก กันนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ทำการคลิกกันลดครับ หลังจากที่คลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ากิจกรรมบน Facebook ของเรากันนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ โพสต์แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนที่เขียนว่าโพสต์กันได้เลย กันได้เลยนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมลงนะครับ ก็คลิกกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมาจากทางด้านล่างนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงลงมาจากทางด้านล่างแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของโพสต์นะครับ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าโพสต์ที่ซ่อนจากโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นหลังจากคลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะแสดงส่วนของโพสต์นะครับ ที่ได้ซ่อนจากโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปจะแนะนำวิธีการ ยกเลิกกันนะครับ ก็ เมื่อเราอยู่ในหน้านี้กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนยกเลิกนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของจุด สาม จุดนะครับ ในโพสต์นะครับ ที่เราจะ ต้องการที่จะยกเลิกกันได้เลยนะครับ จะอันไหนก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของจุด สาม จุดแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมาจะมีส่วนของ pop up นะครับ แสดงจากทางด้านล่างกันนะครับ หลังจากที่ pop up แสดงจากทางด้านล่างแล้วก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มลงในโปรไฟล์กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเพิ่มในส่วนของ โพสต์นะครับ ลงไปในโปรไฟล์ Facebook ของเรากันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปแนะนำวิธีการซ่อน ดูในส่วนของโพสต์นะครับที่ซ่อนอยู่ในโปรไฟล์ของเรากันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ